บทเรียนออนไลน์ หน่วย ฤดูฝน ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดบางบอนพิมพ์จันแต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในหน่วยฤดูฝนวันนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือ อันตรายจากสัตว์ในฤดูฝน และโรคที่มากับสัตว์ในฤดูฝนค่ะเด็กๆ และเรื่องที่สองนั่นก็คือ ประโยชน์และโทษของฝนค่ะเด็กๆ สำหรับสัตว์ที่อันตรายในฤดูฝนนั่นก็คือ ตะขาบค่ะ ตะขาบนะคะ ถ้าหากเด็กๆโดนกัดไปอาจจะทำให้เป็นแผล เจ็บ ปวดแสบ ปวดร้อน และผิวหนังบวมได้ค่ะ เมื่อเด็กๆพบเจอตะขาบ อย่าเข้าใกล้หรือไปจับนะคะ เด็กๆให้บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ สัตว์ชนิดต่อไปนะคะ คือแมงป่องค่ะ แมงป่องเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีพิษนะคะ ถ้าหากเราโดนกัดต่อย อาจจะทำให้ผิวหนังของเราบวมเป็นแผลตามภาพเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะคือกิ้งกือค่ะ กิ้งกือเหมือนจะไม่มีพิษนะคะเด็กๆ แต่ที่จริงแล้วมีพิษค่ะ ถ้าหากเด็กๆไปสัมผัสหรือโดนเจ้ากิ้งกือตัวนี้เข้า ผิวหนังของเด็กๆนะคะ จะไหม้และมีเลือดค้างอยู่ที่ผิวหนังค่ะ ตามภาพเลยนะคะเด็กๆ อันตรายมากเลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆพบเจอให้รีบแจ้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแมงมุมค่ะเด็กๆ ถ้าหากเด็กๆพบเจอนะคะ อย่าเข้าใกล้หรืออย่าไปจับนะคะ แมงมุมเป็นสัตว์ที่มีพิษอีกชนิดหนึ่งค่ะ ถ้าเราโดนกัดไป จะทำให้ผิวหนังของเราบวม ปวดแสบ ปวดร้อน และเป็นแผลได้ค่ะ และสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อันตรายและมีพิษนะคะ นั่นก็คืองูนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าหากโดนกัดอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อันตรายนั่นก็คือ แมลงก้นกระดกนั่นเองค่ะ อาจจะดูน่ารักนะคะเด็กๆ แต่ถ้าหากเด็กๆไปทุบหรือไปบี้หรือไปตบมัน จะทำให้ผิวหนังของเด็กๆไหม้และเป็นแผลผุพองตามภาพเลยค่ะเด็กๆ อันตรายมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพบเจอให้รีบแจ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆ และสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดูเหมือนจะน่ารักและไม่มีพิษ นั่นก็คือหนูค่ะเด็กๆ เจ้าหนูตัวนี้นะคะ อันตรายมากเลย มักจะนำพาโรคฉี่หนูมาในฤดูฝน ถ้าหากเด็กๆพบเจอหนูให้รีบแจ้งคุณพ่อคุณแม่ให้กำจัดทิ้งเลยนะคะเด็กๆ และสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อันตรายนั่นก็คือ ยุงค่ะเด็กๆ เจ้ายุงดูดเลือดนี้มักจะมาในฤดูฝน และนำพาโรคไข้เลือดออกมาให้เราค่ะ ถ้าหากเราโดนยุงกัด อาจจะทำให้เด็กๆ เป็นโรคไข้เลือดออกได้นะคะเด็กๆ ถ้าหากเป็นโรคนี้อาจอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะเด็กๆ สำหรับประโยชน์ของฝนนะคะเด็กๆ ฝนมีประโยชน์มากมาย ใช้ดื่มเพื่อให้ร่างกายเราสดชื่นและแข็งแรงค่ะ ใช้อาบชำระล้างร่างกายค่ะ ต่อมานะคะ ใช้ซักผ้าและทำกับข้าวได้ค่ะ ฝนมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากนี้นะคะ ฝนยังใช้รดน้ำต้นไม้ได้ด้วยค่ะเด็กๆ มีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถใช้ปลูกพืชผักต่างๆในบ้านเราได้ และที่สำคัญใช้ปลูกข้าวได้ค่ะเด็กๆ นอกจากฝนจะมีประโยชน์แล้วยังมีโทษนะคะเด็กๆ เพราะถ้าหากฝนตกลงมาเป็นจำนวนมาก จะทำให้มีน้ำมากเกินไป และจะส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือน ท่วมสถานที่ต่างๆค่ะ และโทษอีกอย่างของฝนนั่นก็คือ ถ้าหากเด็กๆโดนฝนหรือออกไปเล่นน้ำฝนในเวลาที่ฝนตก อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากเจ็บป่วยนะคะ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และดูแลตัวเองไม่ให้โดนน้ำฝนนะคะเด็กๆ สำหรับใบงานประจำหน่วยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพเหมือน อุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันฝน จากนั้นระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองนะคะ เมื่อเด็กๆประเมินตนเองเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ